สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของ
นี่
xonebu tsuthulhu แล้ววันนี้เรามาพบกับ
เว้ย
World End
เอ้ย
เออ หูจะแตกโอ้ย
โอ้โหเน็ต loading นานนิดนึงนะคะพอดีมีปัญหาทางด้านเทคนิคอีกเหมือนเดิม
เออใช่ค่ะพอดีว่าเดลกำลังเป็นบ้าอยู่ก็เลยต้องใช้เวลา
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อเมื่อ
จัดการนิดหน่อยนะคะ
ยังไงนะพี่อันนี้
กี้นี้แบบ ไปตามหาแบบว่าดอกไม้กับโบมาให้ Debirun อยู่เมื่อกี้มันไม่
ใช่
คือเมื่อกี้
พอ
ใช่
คือยังถามอีกเหรอว่าทำไมอ่ะ
อืม
มันไม่น่าต้องถามหาคำตอบมั้งว่าทำไม
อาจจะยังนะเดลอาจจะยังนะ
อะไรอ่ะ
อาจจะยัง
อะไรอ่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับผมขออภัยที่มาช้าวันนี้ด้วยนะพอดีว่าตามนั้นที่ว่าไปก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา Truth or Moe แต่ว่าทุกคนเราพูดเป็นเสียงเดียวกันใช่ไหมวันนี้มันไม่มี
อืม
มันอาจจะมีก็ได้นะ
ไม่ น่าจะมีโมเอะอะไรทั้งนั้น
ปล่อย
เราไม่เคย
เลยค่ะ
ให้เดลโมเอะคนเดียว
ปิดบังกันอยู่แล้ว
เดี๋ยววันนี้
ได้ไหมวันนี้
ใช่
เดลรับหน้าที่โมเอะคนเดียว
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะเดี๋ยวจะมาเป็นเองนะคะ
อันนี้เรามีสาว
พี่รู้สึก
ทำไมมันทำแล้วมัน
โมเอะนะ
เห็นใจ
น่าหมั่นไส้มากกว่าน่ารัก
นั่นสินะใช่ค่ะแบบเดียวเหมือนเนี้ยเธอแบบหญิงสาวยุคอังกฤษยุคกลางตัวร้ายแบบเลเวลแบบตัวร้ายกากากอารมณ์แบบ
นี่ฉันว่าดิฉันเหรอคะดิฉัน
ตัวแรก
เออตัวร้ายกากาก
นี่แหละค่ะสมอแอที่สุดในจักรวาลแล้ว
เลิศเลิศเลิศมาวันนี้Truth
อืมเนี่ย
or Moe นะจาก World End ก็เดี๋ยวไปดูกติกากันก่อนว่าเราต้องทำอะไรบ้างในวันนี้นะคะซึ่งก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงกติกาเล็กน้อย
อืม
<laughs> อ่ะโอเค กฎของเกมนี้ก็คือให้ผู้เล่นสุ่มการคำถามแต่เราจะไม่สุ่มเลยฮะเพราะว่าเราขี้เกียจนะครับผมแล้วก็ผู้เล่นอ่านคำถามที่ได้ให้ผู้เล่นคนอื่นทราบนะก็คืออ่านให้ฟังนะผู้เล่นสามารถเลือก truth คือตอบตามความจริงสมมติพี่ชี่วันนี้อาบน้ำหรือเปล่าพี่ชี่จะเลือกพี่อาบน้ำมาแล้วหรือถ้าพี่ชี่ไม่อยากตอบว่าพี่อาบหรือไม่อาบพี่ก็สามารถแบบว่าเลือกเป็นการทำเสียงโมเอะแล้วแบบ
อืม อืม
<laughs> อู้อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับผม
อยากได้เสียงตัวอย่างค่ะ แบบน่ารักน่ารักจากพิธีกรค่ะ
เดบิรุนลองทำสิเดบิรุน
ได้เลยค่ะ
อ้าว
เอมี่พี่สงสารหูหนูจริงๆเลยไม่เป็นไรนะลูกหัวนะคะ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
ว่าไงคะ ว่าไงคะว่าไง
มันไม่ได้ทรมานแค่เอมี่ตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรนะเอมี่
มันทรมานกันหมด
นะก็ข้อ4ที่เขาบอกว่าคนดูสามารถช่วยให้คำแนะนำในการทำ action โมเอะในช่องแชทได้แต่ก็อาจจะยากหน่อยนะฮะเพราะว่าน่าจะไม่มีใครทำนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวข้อแรกเนี่ยไอสุ่มการ์ดคำถามเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการเรียงไปเลยแล้วกันเพราะยังไงแล้วเราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าคำถามมันคืออะไรบ้างนะจำไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเรียงไปเลยก็คือเรียงจากบุไปพี่ชี่นั้นก็เรียงตามคนไปเลยแล้วก็เดี๋ยวให้แต่ละคนที่ได้คำถามเนี่ยก็อ่านให้เพื่อนรู้แล้วคราวนี้ก็เลือกที่จะตอบหรือไม่ตอบแล้วแต่นะครับ
อืม อืม
ถ้าต้องเลือกอยู่กับอาหารชนิดเดียวไปตลอดชีวิตจะเลือกอะไร
ต้องถามอีกเห
มันต้อง
โอ้ยน่าตอบ
รอ
ถามไหม
ยากนะ
ไม่น่าตอบยากนะก็คงจะเป็นซูชินะฮะ
อุ๊ยแป๊บนึงขอขัดได้ไหม
อืม
ว่าไงครับ
เมาส์อ่ะเมาส์ใครอ่ะหน้าพี่ชี่เหรอเมาส์ใคร เออเมาส์ใครเออเออ
เดบีลูนเธอมือโซนอีกแล้วเหรอ
เออ
ไม่เป็นไร
ไม่ได้เห็นด้วยเห
วาง
มันเป็น
รอ
สายผมเธอไว้นิ่งๆนะ
อาจจะเป็นแมลงนะอาจจะเป็นแมลงผมแก้ปัญหาได้นะสามารถแก้ปัญหาได้โดยการตัดขอบ Debirun ออกไป
อุ้ยเก่งมากเลย
ว้า
มา
ว
ผมจะถูกกำกัดกรอบคุณไม่สามารถเอาเมาส์ไปกวนคนอื่นได้เลย
เก่งมาก
ครับ
อืม
ไปที่คนถัดไปเลยฮะคุณไมอาฮะไปเลยครับผมใช่
นะครับ
โอ้โห
ต้องถามไหม
โอ้โห
อันนี้
อันนี้
เหมือนกับคำถามที่ถูกสร้างมาเพื่อเขาโดยเฉพาะ
นั่นสิอันนี้คือต้องบอกเราไม่รู้มาก่อนนะคำถามอ่ะ
คืออะไรรู้ป่ะ อันนี้สาบานจริงๆนะว่าแบบไม่ได้อ่านแบบไม่ได้เรียงมาคือเห็นแค่คร่าวๆว่ามันมีอะไรบ้างแค่แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเรียงยังไง
ไม่ได้ดูมาก่อน
แล้วคือแบบ
เออ
<laughs> มันน่าตรงจริงๆ
เคยหัวเราะจนสำลักน้ำหรือข้าวหรือขนมไหม ไม่เคยฮะโอ้เป็นคนขำยากฮะ
จริงเหรอ
โหสวยมาก
อืม
เออ เออ
เอาอีกแรงอีกเอาอีกกว่านี้
อันนี้ไก่บ้านใครปะคะเนี่ย
เขาไม่ให้โกหกนะพี่
เขาไม่ได้โกหกนะพี่เนี่ย
นั่นสิ
มันมีแค่
มันมาแด
โกหกนะ
คือ
มันมีเขา
นะ
เท่าที่จำความได้อ่ะไม่เคยสำลัก
Truth
คือไม่ได้กินตอนที่แบบ
ไม่เคยสำลัก
อ๋อ
กำลังหัวเราะอะไร
ใช่ใช่ใช่
กำลังหัวเราะอยู่
คือเน้นไปทางที่หัวเราะมากกว่ากิน
คือปกติแบบจะแบบเกรงคอรอไว้คือแบบเห็นบุกกับพี่รู้แล้วแบบว่าไม่กินอะไรเลยไม่กินข้าว
ไอเกรงคอรอรู้เลยใช่ตอนนี้คือเตรียม กิน
ก็ไปถัดไปพี่รู้ ไปครับ
นะ
คำถามของพี่รู้ก็คือ
ครับผม ไม่ตอบแล้วเล่น
ไม่ตอบโมเอะนะ
เออเราเคยกินอะไรแปลกๆแล้วติดใจบ้างไหม
แมลงทอด
นัททีเลียน
นี่ ผมพลาดอะไรไป
กินยังไงอ่ะ กินตอนไหนอ่ะ
มันพลาดดิฉันพลาดอะไรไปคะ โอ้ my god
What?
นี่ดัด
เคยยกพวกหมูยางไปลุมกินทัดในช่องเดียวอยู่แล้ว
น่ากลัวมาก
โหดร้ายมาก
เออ
นี่คือการทำลายเผ่าพันธุ์
ใช่
การต่อสู้ระหว่างเผ่าพันธุ์
เขาเรียกว่าการ แก้แค้น
น่ากลัวมาก
เราเล่นเราเล่นเรา
โอ้โห
สิบระดับการแก้แค้นที่โหดร้ายที่สุดในโลกอนิเมะ
เล่น
น่ากลัวมาก
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
โหแหม
แปลกๆแล้วติดใจเหรอ
อืม
ยากจังอ่ะข้อเนี้ย
มันอาจจะไม่เคยหรืออาจจะนึกไม่ออกว่าอะไรแปลก
มันต้อง มีสักอัน ไอเป็นเสี่ยงจี้เหรอ
เฟรนช์ฟรายกับไอศครีมวานิลา
อันนั้นไม่แปลก
ฮะ
มันแปลกไหม
นะ
แปลก
มันอร่อยนะ
มันไม่แปลกเหรอ
แปลกนะ
แปลกพี่
แปลก
แปลกนี่
ไม่เคยได้ยินเลย
ของคาวกับของหวานนะ
อร่อย
มันแต่มันอร่อยนะ
มันอร่อย ใช่
ไม่เคยกิน
แสดงว่า
เธอมันอร่อยนะมันเค็มๆตัดหวานๆอ่ะ
พี่พี่ก็กินสินะของแปลกเออมันอร่อยมันอร่อยจริง
ใช่แบบ feeling
งั้นอัน
แปลกสุด
อร่อย
นี้นับว่าแปลกอันนี้นับว่าแปลกคือผมไม่เคยเห็น
ของ แล้วถ้าเฟรนช์ฟรายจิ้มซีฟู้ดนี่มีคนเคยกินปะ
อันนี้ไม่น่าลองอ่ะ
ไม่
เฮ้ยแต่
เคย
อร่อย
เคย
มันก็
นะ
มันก็คาวด้วยกันนะ
อาจจะเป็นแบบซอสมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ย
อร่อยนะ
อืม
ใช่มันก็โอเคนะใช่
อืม
อืม
เฮ้ยแล้วก็เคยทำขนมขนมแบบว่าขนมหวานๆยี่ห้อหนึ่งอ่ะกรอบๆอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
ตกลงไปในพะโล้อ่ะ
อ๋อ
What?
แต่ว่าเสียดายก็เลยเอามากินแต่ขนมมันอร่อยเฉยเลย
โอเคแต่แปลกจริงนะอันนี้แปลกจริงละ
อันนี้แปลกอันนี้ยอมอันนี้ยอม
อะไร ขนมอะไรชื่อตีตีหรือเปล่าใช่ปะ
แล้วจะ ตี้ตี้อะไรนะ
เอาไม่ใช่เหรอแล้วมันคือขนมอะไรอ่ะ
มันเป็นขนมข้าวโพดข้าวโพดพองอ่ะ
โอ้โหอันนี้หนักเลย
อ๋อข้าวพอง
ข้าวโพด
หนักเลยมันชุบ
อ๋อ
อ่ามัน
น้ำด้วยวะ
ที่เออจุ๊บก็ชุบชุบน้ำพะโล้แหวะแล้วมันอร่อยเฉยทุกคนต้องลอง
มันอมน้ำด้วย ลาก่อน
ไม่ลองอ่ะ
ไม่เป็นไร
ขนมไอ้ขนมข้าวโพดพองๆ
อาจจะยังนะ
เออ
มีผงเค็มๆหวานๆอ่ะ
ก็อาจจะยังอันนี้อืม
แล้วก็ ถ่าย
อืม
อ๋อเหรอโอเค
ครับ
อืม
กลัว
อ่ะเคยกินอาหารแมว
อ่ะอาหารแมวโอเค
อาจจะยังนะ
โอเค
อันนั้นนี่อาจจะยัง
จิตใจไม่ดีนะ
อร่อยด้วยอ่ะ
หนักเลย
จิตใจไม่ดีนะเออ
อร่อยไหม เออ
อาหารแมวบางอันก็อร่อยนะมันรสชาติเหมือนของคนเลยนะ
บางอันเหรอแสดงว่าเคยชิมหลายอัน
ถัดไปคนถัดไปนะครับ Debirun นะครับคำถามคุณก็คือ โหทำไมมันตรงจังเลยวะ
ทำไมคำถามมันตรงกับเจ้าตัวจัง
นี่สาบาน
ทำไมคำถาม
เลยอ่ะ
เลยนะว่าไม่ได้
เลือกคนมากเลยอะ
สาบานว่าไม่ได้เรียงมาเลยนะเนี่ย
ให้ตายเถอะ
โอ้ยคือคำตอบมันยากมากเลยค่ะหนูขอโทษค่ะ
โอ้ยหู เอ็มมี่
ตอบเลยน้องพี่ให้น้องตอบเลยพี่น้องสามารถตอบเลย
ขอทั้งหมด บังคับตอบได้ปะไม่เอาไม่เอาเอะข้อนี้ไม่เอาเอะ
บูเชื่อว่าเดล
โอ้ใช่
ทำได้แค่เรื่องพลังพิเศษ
อ่า อยากเป็นอมตะ
แต่อม
อ่า
แต่จะเหงานะ
ตะต้องอยู่คนเดียวนะใช่ทุกคนจะค่อยๆตายจากชีวิต
แต่มีการ์ตูนให้เล่นแต่มี
ไม่
ขนาด
การ์ตูนแต่มีเกม
แต่คนรอบข้างเธอจะค่อยๆตายไปทีละคนทีละคน
แต่ขนาดเนี่ยจะเริ่มไลฟ์อยู่กันหกคนแกยังบ่นว่าเหงาเลย <laughs> จะอยู่คนเดียวได้จริงเหรอ
เออ อยู่คนเดียวจะรอดเหรอ
จะอยู่คนเดียวได้ยังไง
เดี๋ยวคิดดูวันหนึ่งแบบบุหายไปไม้หายไปรู้หายไปเอมี่หายไปพี่หายไปแล้วเหลือเดลคนเดียว
จริงเดี๋ยวลองนึกภาพสิ
ไม่มีเอาใหม่เอาใหม่ขอคิดใหม่
อ่าอ่า
พลังนี่ ถ้าเอามือไปแป๊ะเหม่งไทยแล้วคนนั้นจะเป็นอมตะ
อ่า
เดี๋ยวถามก่อนว่า
โอ้โชคดีนะ
ใครอยากเป็นอมตะกับเดลไหมเดี๋ยวถามก่อน
อันนี้เพื่อคนคนหนึ่งเป็นพิเศษเลยป่ะเนี่ย
คือเราต้องวิ่งหนีการแปะเหม่ง
อันนี้เหมือนเป็น
อย่าขยับ
อย่างเดียวปะ
บาปอ่ะ
อย่าขยับเอมี่อย่าขยับหยุดอยู่ตรงนี้แหละเอมี่
อ้าวอย่าไม่ดี
อ่าฮะโอเค อันนี้ใช่ไหม
ทำไมเสียดายอ่ะต้องตอบจะได้
เออ
ไปข้อต่อไปเหอะเร็วๆ
โอ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราวนมาเจอกันใหม่นะครับผมนะได้ไปรุนขอบคุณมากเลยนะสำหรับคำตอบนะเออไปเขาไปมีจังนะฮะชิบ
เอ อ
อุ้ย
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
ไก่ไม่มีกระดูก
ส้มตำชัวร์
อันนี้เขาให้เอมี่ตอบไหม
เอาเหรอเอาเหรอพี่ขอโทษอ่ะ
ได้ยินเสียงในหัว แพ้เสียงในหัว
แพ้เสียงในหัวแล้วโทษที
แพ้เสียงใน
แค่เสียงแค่หัว
เสียงอะไรมันแว่วๆมาไก่ไม่มีกระดูกอะไรสักอย่างหนึ่ง
เอ๊ะ เอ๊ะไม่ใช่สิ่งที่หนูจะเลือกหรอกนะ
เฮ้ยขอทายได้ไหมอ่ะหนู
เออ เราลองทายลองทายลองทาย
พอเดาออกว่าเฮมิจะตอบอะไรเลยอ่ะ
อ่า
ตอบอะไรอ่ะ
ไอซอสไก่เผ็ดอ่ะ
ของแซ่บๆอ่ะใช่เอมี่ชอบกินของแซ่บๆอ่ะ
โอ้
เอมี่บอกว่าเอมี่ซื้อซอสไก่
เฮ้ยขอเดาบ้างขอเดาบ้
มากินเปล่าๆอ่ะ
เนี่ยหนูกำลังจะสั่งไอ้ขวดใหญ่มากรอกใส่ปากเลย
อันตรายอยู่นะฮะ
เฮ้ยแล้วก็ที่อยากกินอย่างหนึ่งแข่งกินคือบิงซูรสชาเขียว
อ๋อ
อ่า
นะ
เอมี่ชอบแน่
เอยเอยอันนี้
แข่งเสร็จตาแข็งแน่นอน
เอออันนี้แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบว่า reasonable อันนี้ดูกินได้อยู่เออมีอะไรอีก
ใช่ใช่
แล้วเผ็ดมันแล้วซอสพริกมันไม่
ไหมฮะ
reasonable ตรงไหนอะ
อ๋อแบบ
ถูกต้องเอวิจัง
ไม่ ไม่ค่อยมีใครกินซอสพริกเปล่าๆนะมิจังอืม
อืมอืมใช่แหละพี่ยังไม่เคยแบบว่าหิวมากๆจนต้องเอาซอสมาบีบใส่ปากเล่นนะใช่
เราไม่ได้กินเพราะว่าความหิวนะคะพี่
อ๋อ
เออแล้ว
อ๋อเหรอเรากินเพื่ออะไรครับ <laughs> ขอถาม
เพื่อความอร่อยและความเพลิดเพลินนะ
อ่า
อ๋อแบบนี้นี่เอง
โอเค
เอมี่สามารถกลับมา
เออ
ผมว่าเอวีไปตอบข้อพี่รู้ได้เลย
ตอบข้อเดียวกันรู้ได้เลยอ่ะ
ของแป้ง
เออคือของมันไม่ได้แปลกแต่กินเปล่าๆเนี่ยเริ่มแปลก
เริ่มแปลกแล้วเออ
นะฮะโอเคนะครับผมสรุปคำตอบก็คือบิงซูชาเขียวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช
อืม
อ่าโอเค
่
แข่งเสร็จตาแข็งแน่นอน
นะ
<laughs>
ไม่ต้องนอนเป็น4 วันนะฮะอ่าโอเคไปคำถามถัดไปของพี่ชี่นะครับ
อืม มีเพื่อนๆ VTuber คนไหนที่เวลาเจอแล้วรู้สึกอยากแกล้งตลอดไหม อยากแกล้งก็มีนะใช่ต้องก็มีอ่ะมีอ่ะคือแบบว่าไอเดียวไงทุกคนใช่ง่ายแค่นี้เลย
เดี๋ยว
ไม่ต้องมาเอาไม่ต้องมาทงมาเอาใช่เธอเป็นคนที่แกล้งสนุกที่สุดแล้วได้บิลืมเธอรู้ตัวหรือเปล่า
พี่ได้มองกระจกตอนพูดหรือเปล่าอ่ะยังไม่ได้มองสินะเริ่มมองเลยตอนนี้
<laughs> ดีนะที่โชคดีแบบว่าฉันยังพลังกลับมาไม่ครบเต็มที่พลังภูเขาไฟของฉันมันกดจมอยู่ใต้ดินอยู่แกก็เลยยังไม่โดนอะไรแต่ว่าใช่นะทุกคนแบบว่า
เดี๋ยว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 
อะไร
มีเด็กนั้นมันทำพี่อ่ะ
โอ้นะพี่โอ้นะ
อะไรอ่ะ
เด็กนั้นมัน
อะไรอ่ะ พี่ลองก่อนด้วยซ้ำอ่ะทำไมอ่ะ
แอะ
เร็วเร็ว
เอาเป็น
ทำไมอ่ะ
เอาเป็นว่า
ทำไมอ่ะ
เอาเป็นว่าไอเดียว
ทำไมอ่ะ
ใช่เออ
เร็ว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 
ไอ้ยายเชียเชียเฮียตัวเปอร์เซ็นต์นะใช
เร็ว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 
เขาก็โดนแกล้งเหมือนกันนะ
่
ฮะ
ก็โดนแกล้งเหมือนกันนะมันมี
เด็ก
ปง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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
นั่นแหละเอาเป็นว่าเอ็มถ้าเกิดจะแก้ใครก็คงเป็นไอเดียวมันรู้สึกว่ามันแก้แล้วสนุกดีเพราะว่ามันเห็น reaction นะทุกคน
อืม
เวลามันโวยวายก็รู้สึกว่ามันสนุกดีนะไม่มีอะไรหรอก
จริงแต่จริงๆข้อนี้น่าตอบพี่ชี่อีกคนหนึ่ง
ไม่จริง จริงใช่ไหมใช่ไหม
แต่ว่าฉันเป็นเจ้าของคำถามไงไม่มีสิทธิ์ตอบตัวเองไม่ตอบหรอกนะ
จริงไหมข้อนี้ออกจะหน้าตอบพี่ชี่
เป็นข้ออื่นได้
แต่ก็ตอบจริงๆคนถามเนี่ยก็ตอบยากเหมือนกันนะเพราะปกติคนถามเป็นคนโดนแกล้ง
อย่าเบ๊เบ๊ อ่ะฮะอ่ะ
จริงนะจริงนะ
อาจจะถูก
อ้าวไม่อาแบบว่าจำความสัมพันธ์ของเราสองคนไม่ได้หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออใช่ใช่ไอเดลนั่นแหละเออตอบเดลพี่ถูกต้อง
อ่ะอ่ะ
เออใช่น่ะ
เออหนูเองแหละครับผมเองแหละครับเกิดเรื่องอะไรไม่รู้จะโยนได้ใครมาที่ผมได้เลย
ใช่ ว่า เนี่ยรู้ ไหมพี่กับไมค์สนิทกันมากขึ้นเลยนะแต่แบบวันนั้นรู้ป่วยอ่ะที่ต้องไปปีนเขาอ่ะน่ะพี่ได้อยู่กับไมค์แล้วพี่รู้สึกว่าพี่
อืม อืม อ่า อ่า
รู้มันมาบ่นอยู่ว่ามันอยากเล่น
ได้แบบ อ๋อเหรอ
อืม
มากเลย
เนี่ยโห
เนี่ยเสียใจอ่ะไม่สบาย
รู้ป่วยอ่ะแล้วแบบว่าแบบไมค์แบบว่าแบบสนิทกับพี่มากเราปีนเขาด้วยความสนุกสนานกันมากๆเลยเว้ย
อืม อืม อ่า
เอาอุ้มนะ เอาอุ้มนะ
ในระหว่างนี้นะทุกคน
ยายชมพูเธออยู่ไหนอะ ยายชมพู ชมพู ชมพูอยู่ไหน ชมพู ชมพูไปไหน อยู่ไหน
คือพี่ต้องปีนนำไมค์ตลอดเลยคือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไมค์ต้องตามมาตลอดเลย
อืม
ถูก
คือแบบ
ทำไมอ่ะ
ต้อง
ไมค์ดูแลตัวเองไม่ได้เลยไม่รู้
เออจริง
อ่ะไปข้อที่7นะฮะอันนี้เป็นของบุนะครับผมถ้าต้องเปลี่ยนร่างกับเพื่อนหนึ่งวันจะเลือกใคร
เชื่อ
ทำไมบุเราไม่เลือกใครเลยได้ไหม ไม่อยากเลือกใครสักคนเลย
ไม่อยากรู้อ่ะเอออยากรู้อ่ะ
คือแบบฉันเป็นตัวเองดีที่สุด
อยากรู้อะ
เออ ขอเป็นตัวเองได้ไหม
ถ้าเป็นเดว
ไม่ได้อ่ะถ้าเกิดเธอเลือกตัวเองเธอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ร่างแบบร่างจริงๆอะเหรอแบบเดี๋ยวนะนึกก่อน
ต้องโมเอะนะ
ถ้าอยากเปลี่ยนร่างคือเปลี่ยนร่างในที่นี้นี่เราจะแบบสามารถแบบมี
ไปใช้ชีวิตเขาอะไรอย่างนี้เหรอ
ไปใช้ชีวิตของเขาอะไรอย่างงี้ได้เหรอใช่ไหม
ไปสแวปไปใช้
อืม
เออ
ชีวิตเขา
อืม
เฮ้ย
อืม
ถ้าเป็นผมก็คงแบบว่าอยากจะไปเปลี่ยนร่างกับ Debirun นะ ผมอยากจะลองแบบว่าไปใช้ชีวิตอยู่บนดงขโมดดู
เออ
บุ
บ้าง
บุ
แบบฮะว่า
บุคิดดีๆคิดดีๆคิดดีๆคิดดี
มันไม่มีเซเว่นนะบุไม่มีซูชิโร่
บูตายนะไม่มีเซเว่นอีเลฟเว่นนะเว้ย
ไม่มีอาหาร
จริงเหรอ ไม่ บางทีคนเราก็อาจจะแบบอยากแบบ social detox แบบว่าห่างไกลจากฝูงชนอะไรอย่างงี้บ้างไง
อ๋อแต่มันแค่หนึ่ง
ไม่มีอาหาร
อ๋อ
วันเองไง
ทะเลด้วยนะ
แต่แค่วันเดียว feel
หนึ่งวันวัน
อ๋อแค่วัน
แบบ
เดียว
เดียว
staycation
วันเดียวมันไม่ตายหรอกมั้งเออหนึ่งวันหนึ่งวัน
เออ อ๋อ เอาหนึ่งวันใช่ไหมโอเค
เอ
เนี่ยผม
เนี่ยขนาดเดวยังไม่ตายเลยทุกวันเนี่ย
อ
ยังอยู่มาได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้ว
เออแล้วเราจะตายเลยเหรอเราไม่ตายหรอ
แย่เลย
ไม่คือไอ้เรื่องไม่มีเซเว่นไม่มีอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ตายหรอก <laughs> ถ้าไปตายก็อาจจะเป็นเรื่องอื่น
แล้ว บู แล้วแบคทีเรียผู้อยู่ซัวบอกว่าแต่มันไม่มีเงินนะบู
อย่างน้อยมันก็ต้องมีข้าวพอรอดหนึ่งวันแล้ววะ
อ๋อใช่แต่ว่ามีแม่ทำกับข้าวให้เราเลยไม่ต้องใช้เงินไงล่ะ
อ๋อเนี่ยรอดละ แค่วันเดียว
เออไม่ตายแล้ว
แต่แม่อาจจะสงสัยว่าทำไมวันนี้ลูกเปลี่ยนไป
ลูกดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นเยอะเลย
แม่อาจจะโอ้ใช่แม่อาจจะสงสัยว่าแบบทำไมวันนี้มันพูดจาปกติ ทำไมวัน
ไม่
พาไปหา
นี้มัน
อันนี้คือยอมรับ
หมอ
บูลืมนึก
แล้วเหรอว่าไม่ปกติ
บูลืมนึกไปว่าบูเปลี่ยนไปเป็นเดลเดลก็ต้องมาอยู่ในร่างบูนะเว้ย
แล้วจากนั้นแม่หนูก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมวันนี้ผมพูดมากจังเลย
อาจจะชอบก็ได้ที่จะบอกว่านี่เดวเองนี่เดว
คือ นี่ไง
กำลังนึกภาพแบบว่าเป็น
เอง
อ่า
บุที่เดินออกจากบ้านไปเซเว่นแล้วยืนกลางมือหน้าประตูแล้วบอกประตูเอ้ยจงเปิด
เศร้านะอันนี้เศร้านะ
เฮ้ยแต่ถ้า
บุจะยอมไหม
เอ้ย
ไม่ถ้าเดวเปลี่ยนร่างกับบูวันหนึ่งนะเดวจะไปหาแม่บูก่อนแล้วก็นี่เดวเองนี่เดวเองทำกับข้าวให้
อ๋อ
ใช่
กินหน่อยนี่เดวเอง
แล้วก็จะเป็นเดลที่ไปกอดเอวแม่บูและแม่บูก็มองเดลด้วยฟิลเตอร์เป็นหน้าของไอ้บูแล้วก็แบบคือขนาดฉันนึกท่าตามยังขนลุกแทนแม่เลย
เออ ไม่แต่เขาเป็นคนโปรดแม่ผม
เอาจริงนะคะคนนี้เขาเป็นแบบเป็นคนโปรดหมาม้านะคนเนี้ย เป็นลูกรักหมา
เออ
ถ้าวันไหนทุกคนเห็นบุไปนั่งเล่นประตูเซเว่นให้รู้เลยว่านั่นคือเดล
ม้า นั่นคือเดลที่สลับร่างไป
อัน เธอคนนั้นคือฉันอีกคน
เอ้ย หนูไม่ได้เล่นประตูเซเว่นมานานแล้วขอแก้ต่างก่อน
อ๋อ
ไม่ได้เล่นมานานแล้วแสดงว่าเคยเล่น
เออไม่เล่นอย่างอื่นแทนใช่ไหม
เพราะว่าไม่มีเซเว่นไง
เออเออ ก็ถูกอาจจะเป็นเวลา2 ปีแล้วที่ไม่ได้เล่นเซเว่น
โอ้เดบิรุน
ไม่รู้ได้ไงอ่ะถูกเลย
โอ้เดลไม่เป็นไรนะเดี๋ยวปีนี้ก็ได้เปิดแล้วนะประตูเซเว่นน่ะ
อ่าเว้ย
เฮ้ยสิ้นปีไปเปิดประตูเซเว่นเนี่ยเฮ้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 ย
เอ้ยเขาจะมารวมตัวกันแล้วเว้ยนะฮะ
ประตูเซเว่นรออยู่ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปาร์ตในที่สุดเดบิรุนก็ออกจากดงสงวนสักที
สปอย เออ spoil ฮะ